ASEAN Connect วันนี้นะคะเราจะคุยกันถึงเรื่องนวัตกรรมค่ะ เพราะว่า WIPO นะคะหรือองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกของสหประชาชาติ เพิ่งจะเปิดตัวดัชนีนวัตกรรมโลกปี 2564 ค่ะ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยค้นพบว่านะคะการพัฒนานวัตกรรมมีการเปลี่ยนถ่ายค่ะ จากฝั่งทางยุโรปและอเมริกาเหนือเนี่ยมาฝั่งเอเชียมากขึ้นนะคะ และถึงแม้ว่านวัตกรรมที่ถือว่าล้ำหน้าที่สุดของโลก จะยังอยู่ในยุโรปหรืออเมริกาเหนือ แต่ประเทศที่โดดเด่นจริงๆเนี่ยกลับเป็นประเทศทางเอเชีย อย่างเช่นเกาหลีใต้
That innovation is crucial to overcoming the common challenges that we face and to building back better.
อีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ รายงานก็ระบุว่าประเทศที่ลงทุนในการพัฒนาและวิจัยมากที่สุดเนี่ยคือออสเตรเลียนะคะ เยอรมนี ญี่ปุ่น และสหรัฐค่ะ แต่ว่าถ้าดูทั้งประเทศทั่วโลกแล้วเนี่ยนะคะ พบว่าถึง 70% เลยทีเดียวที่ลงทุนในเรื่องวิจัยและพัฒนาเนี่ยไม่ถึง 1% ค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก แต่ว่ากลับเป็นสิ่งที่ประเทศส่วนใหญ่ให้ความสนใจน้อย ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวดัชนีเลยดีกว่าค่ะว่าใครอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือ 10 อันดับของโลกนะคะ ที่ 1 สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ คะแนนสูงสุด 65.5 นะคะ แล้วก็มีสวีเดนค่ะ แล้วก็มีสหรัฐอเมริกานะคะ สหราชอาณาจักร เกาหลีใต้ เนเธอร์แลนด์ ฟินแลนด์ สิงคโปร์ ก็เป็นประเทศอาเซียนที่มีอันดับสูงสุดนะคะ อยู่ที่อันดับที่ 8 นั่นเอง แล้วก็มีเดนมาร์กและเยอรมนีค่ะ พูดถึงเรื่องดัชนีนี่นะคะ เป็นการสำรวจ 132 ประเทศทั่วโลกค่ะ จากข้อมูลการสมัครขอจดสิทธิบัตรนวัตกรรมต่างๆนะคะ ถึง 1,100,000 ชุด ในระยะเวลา 5 ปีค่ะ ที่มีการยื่นเข้ามาโดยนักประดิษฐ์นักคิดค้นถึงกว่า 3 ล้านคนนะคะ เกาหลีใต้ค่ะ เรามาเจาะจงกันที่เกาหลีใต้ดีกว่า ปีนี้ถูกมองว่าโดดเด่นมากนะคะ เพราะว่าอันดับเนี่ยกระโดดขึ้นมาจากอันดับ 10 เป็นอันดับที่ 5 โดยด้านที่โดดเด่นที่สุดของเกาหลีใต้นะคะ ก็คือด้านการวิจัยและต้นทุนด้านทรัพยากรมนุษย์ค่ะ หรือที่เรียกว่า Human Capital and Research ค่ะ ซึ่งด้านนี้เกาหลีใต้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวค่ะ โดยคะแนนสูงสุดก็คือด้านวิจัยและพัฒนานะคะ รองลงมาคือเรื่องการศึกษาค่ะ ส่วนด้านที่โดดเด่นน้อยที่สุดของเกาหลีใต้นะคะ ก็คือด้านสถาบันการเมืองค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการกำกับดูแล แต่ถึงจะเป็นด้านที่โดดเด่นน้อยที่สุด ก็ยังอยู่ที่อันดับที่ 28 ค่ะ มาดูที่สิงคโปร์กันบ้างนะคะ สิงคโปร์ถือว่าได้อันดับที่ดีที่สุดของอาเซียนนะคะ ก็คือเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน และเป็นอันดับ 8 ของโลกค่ะ สิงคโปร์เนี่ยนะคะ ได้คะแนนที่ดีที่สุดโดดเด่นที่สุดคือได้ 100 คะแนนเต็มเลย ก็คือประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมทางการเมืองค่ะ ก็เป็นที่ 1 ของโลกในด้านนี้นะคะ เพราะถือว่าเป็นประเทศที่มีการเมืองที่มีเสถียรภาพมาก แล้วก็มีประสิทธิภาพของรัฐบาลที่ดีมาก รองลงมาที่โดดเด่นก็คือด้านการทำธุรกิจที่มีทรัพยากรบุคคลที่มีความสามารถและมีศักยภาพสูงค่ะ แต่แน่นอนนะคะก็มี ส่วนมีประเด็นที่มีความโดดเด่นน้อยที่สุดเหมือนกัน นั่นก็คือโครงสร้างพื้นฐาน แต่ถึงอย่างนั้นถึงจะเป็นส่วนที่มีคะแนนน้อยที่สุดโครงสร้างพื้นฐานของสิงคโปร์ก็ยังอยู่ที่อันดับ 15 ของโลกค่ะ เอาละค่ะก็มาดูนะคะในอาเซียนค่ะ ที่ 1 คือสิงคโปร์นะคะเป็นอันดับ 8 ของโลกค่ะ ที่ 2 มาเลเซียอันดับ 36 ของโลก ไทยมาเป็นที่ 3 นะคะ อันดับที่ 43 ของโลกแซงหน้าเวียดนามค่ะ เวียดนามปีที่แล้วอันดับดีกว่าไทย แต่ปีนี้โดนไทยแซงหน้าไปนะคะ เวียดนามปีนี้อันดับ 4 ของอาเซียน อันดับที่ 44 ของโลกค่ะ มาเจาะกันที่ประเทศไทยกันหน่อยนะคะ ด้านที่โดดเด่นของไทยก็คือความซับซ้อนของตลาด หรือเขาใช้คำว่า Market Sophistication ค่ะ ด้านนี้ไทยเป็นอันดับที่ 28 ของโลกทำคะแนนได้ดีที่สุดกว่าทุกๆด้านนะคะ โดยเฉพาะด้านการค้าความหลากหลายและขนาดตลาด แต่ว่าด้านที่โดดเด่นน้อยที่สุดของไทยก็คือเรื่องสถาบันการเมืองค่ะ สถาบันการเมืองของไทยถ้าเทียบกับ 132 ประเทศทั่วโลกนะคะ อยู่ที่อันดับที่ 64 เลยทีเดียว ได้คะแนนน้อยมาก เมื่อพูดถึงคุณภาพการกำกับดูแลและหลักนิติธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจาะเฉพาะเรื่องการกำกับดูแลและหลักนิติธรรมเนี่ย ประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่ 112 เลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าข้อมูลที่เด่นชัดมากเลยก็คือ 70% ของประเทศทั่วโลกลงทุนไปกับการวิจัยและพัฒนาไม่ถึง 1% อันนี้น่าจะเป็นจุดที่บ่งบอกได้นะคะว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง พื้นที่ที่ประเทศไทยควรจะต้องลงทุนเพิ่มมากขึ้นค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ